Main course เลย
เป็น main course นะครับ
อ๋อ
เป็น main course นะครับ
อยากเห็นหน้าตามัน เดี๋ยวค่อยๆดูกันนะคะว่า
ครับ ค่อยๆดูกัน
ซุปมะเขือเทศเป็นยังไง เพราะว่าตอนแรกดิฉันคิดว่าซุปมะเขือเทศก็แบบเอามาทานเป็น appetizer ก่อน
ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากนำเสนอนะครับก็คือผักใบเขียว corn salad นี้นะครับ
ค่ะ
ผักใบเขียวเมื่อกี้เจอพี่พงศ์คุณพิพัฒน์พงศ์ได้เล่าให้
ค่ะ
เป็นความรู้เพิ่มเติมก็คือว่า corn salad นี่คือเป็นผักที่แบบว่าเขาเรียกว่า ให้ปากเป็นกลางเวลาทาน
อ๋อ
appetizer
ค่ะ
ก่อนแล้วก็ทานตัวผักตัวเนี้ยก่อนที่จะทานตัว main course ทำให้สามารถที่จะปรับลิ้นนี่คือสามารถทานอาหาร main course ได้รสไม่เสียได้
ไม่เสีย อ๋อ อย่างนี้ก็คือเหมือนแบบว่าเราทาน appetizer ไปแล้ว สมมติมันอาจจะมีรสเค็มรสเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย พอมาทาน
ครับ
corn salad ตัด รสชาติมันจะปรับลิ้นให้เป็นกลางใช่ไหมคะก็ลืมรสชาติแรกไป
ใช่ใช่
เพื่อที่จะรอรับรสชาติของ main course อีกทีทานให้อร่อยที่สุดโอ้ยอันนี้คือโครงการหลวงปู่
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง นี่ก็ โครงการหลวงครับ
ค่ะ
ก็นี่คือเป็นผลิตภัณฑ์หลักๆแล้วก็ในเมนูของ ซุปมะเขือเทศนะครับ
ค่ะ
มีสิ่งหนึ่งที่อยากนำเสนอนะครับก็คือเป็น
ข้าวโพ
ข้าวโพดหวานนะครับข้าวโพดหวานนี่ก็ไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็อร่อยด้วยตนเองนะครับ
ด หวาน ค่ะหวานอยู่แล้ว
หวานอยู่แล้วนะครับ
มีอะไรอีกบ้าง
มีข้าวโพดหวานนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
ถั่วแขก
ถั่วแขก
ครับถั่วแขกนะครับแล้วก็มี
ยาวๆ
radish ด้วยนะครับ
อะไรนะคะ
radish
Radish
มันจะคล้ายๆหัวไชเท้า
อ๋อรสชาติเป็นยังไงอะ
มันจะมีเผ็ดๆหน่อย
เผ็ดๆเหรอคะ
เผ็ดๆหน่อยนะครับ
อืม
เผ็ดๆหน่อยแล้วก็มี ที่โครงการหลวงนะครับก็จะมีตัว baby carrot
Baby carrot
baby carrot ด้วยนะครับอันนี้มีทั้งเป็นอินทรีย์ด้วยนะ
หืม
เป็นแบบปลูกธรรมดาและปลูกแบบ
อ๋อเป็นออร์แกนิก
ออร์แกนิกด้วยนะครับ
ค่ะ คือเดี๋ยวนี้ใช้คำว่าอินทรีย์จะลืม เอ๊ะ อินทรีย์อะไร ใช้ทับศัพท์กันมากเลยนะ จริงๆออร์แกนิกแล้วแปลภาษาไทยอินทรีย์นั่นแหละ
ออร์แกนิก
คุณขาพูดถูกแล้วนะ
อินทรีย์ ครับครับ
เออปลูกแบบอินทรีย์
เรามาว่าส่วนผสมของโครงการหลวงหมดแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็น
ค่ะ
ส่วนผสมที่ต้องทำตัวของซุปมะเขือเทศเวียดนามนะครับ ที่ขาดไม่ได้คือหอมเจียว
หอมเจียวหอมเจียวนี่จะเป็นเหมือนเป็น
หอม
signature ของอาหารเวียดนามเลยนะคะ อะไรก็จะแบบมีหอมเจียว
เป็นยำซุป่
ใช
ใส่หมดเลย
ใช่ก๋วยจั๊บยวนอย่างเงี้ย
เพราะว่าคุณไอริสอยู่อุดรใช่ไหม
ใช่ ดิฉันไม่ใช่คนยวนแต่ดิฉันยียวน
อยู่
<laughs> จึงได้รู้ว่าเมนูของยวนเนี่ยเป็นอะไรบ้างนะคะ
ผมก็เย้ายวนเพราะว่าผมอยู่หนองคาย
นะคะเพื่อนกันว่าอีสานได้อยู่
เราก็เลยคุ้นเคยกับอาหารซุปเวียดนาม
<laughs> แม่นละค่ะ อ้าวต่อมีอะไรบ้าง
โอเค ต่อก็มีถั่วแขกถั่วแขกข้าวโพด
จ้ะ ค่ะ
ตัวหอมนะครับ
หอมแดง
หอมแดงนะครับหอมแดง
โอ้ยโครงการหลวงที่ทำหอมแดงได้สวยมากเลยเนาะ
แล้วก็มีกระเทียมนะครับ
สวยอ่ะ
แล้วก็มี ส่วนผสมอย่างอื่นนะครับ ก็มีเกลือพริกไทยน้ำตาลซอสปรุงรสน้ำมะขามเปียกอันนี้เป็นทั่วๆไป
ค่ะ ค่ะ ซอสปรุงรสน้ำมะขามเปียกคุณขาบแล้วนี่อะไรอะคะ
ก็เป็นเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ปลาสเตอร์เจียนนะครับที่เป็นตัวนะครับ
ปลาเซอร์เจียนมาบดเหรอ
หลังจากนั้นเราก็เอาเนื้อปลานี้นะครับ ทำการบดนะครับบด
ให้คุณผู้ชมดู
คุณผู้ชมได้ดูนะครับ อันนี้เป็นเนื้อปลาที่บดแล้วนะครับ
อุ้ยบดมา เหมือนลูกชิ้นปลาเลยอ่ะ
ครับ นะครับ ทีนี้
บดยังไงอะคะ
บดยังไงเหรอครับ ก็เอาเนื้อเอากระดูกเอาก้างออก แล้วก็
บี้เอาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ครับใส่เครื่องบดผสมอาหาร
อ๋อค่ะค่ะก็บด
นะครับ แล้วก็ตี
ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรลงไปในนั้น
มันก็จะเป็น ยังครับเดี๋ยวจะเริ่มเลยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในวันนี้นะครับ คือนอกจากคุณผู้ชมที่ได้มาชมแล้วจะได้